ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับ เป็นเครื่องเจียร์สายอ่อนนะครับยี่ห้อ total นะครับ โดยสเปคหน้ากล่องครับก็จะบอกว่าใช้กับไฟ 220 โวลต์นะครับ กำลัง 130 วัตต์นะครับผม รอบจะอยู่ที่ 10,000 ถึง 32,000 รอบนะครับผม ใช้เป็นแกน 3.2 มิลลิเมตรนะครับ เราสามารถปรับรอบได้นะครับผม เราแกะกล่องกันเลยครับ ครับก็จะเป็นเคสมาอย่างนี้เลยนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมี นี่ครับเป็นคู่มือนะครับ เป็นตัวนี้เป็นสายอ่อนนะครับ นี่จะเป็นตัวเครื่องนะครับ นี่สวิตช์เปิดปิดตรงนี้ครับ ปรับรอบได้ ปรับได้ตั้งแต่1จนถึง6 ถึง7นะครับ มันจะมี6แล้วมีแม็กตัวนี้ด้วย ครับ นี่ก็จะเป็น อุปกรณ์นะครับ อันนี้กล่อง นี่จะเป็น ที่เป็นแผ่น กระดาษทรายนะครับ นี่เป็น ใบตัดไฟเบอร์ครับผม แล้วก็เป็นถ่านแปรงถ่านนะครับมอเตอร์ครับผม จะมีพวก กระดาษทรายนะครับ แบบกลมแล้วก็มี เป็นผ้าเอาไว้ขัด เงานะครับ จะมีพวกที่เป็นหินนะครับ แล้วก็มี ประแจ JL แล้วก็มีตัว เจปากตายครับให้ด้วย เรามาดู ครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองการใช้งานกันนะครับ ผมจะเอามาตัดเนี่ยติ่งตรงนี้นะครับที่เป็น เรซินนะครับผม จะใช้ ครับจะใช้กับใบที่เป็นใบตัดนะครับ นี่ครับ ใช้กับตัวนี้นะครับ ถอดออกมาอย่างนี้แล้วเราก็ใส่เข้าไปครับ ก็มีประแจนี่ครับ ในส่วนที่เป็นขั้นตอนการใส่เข้าไปในตัวนี้นะครับ ต้องกดตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อล็อกตัวนี้ครับมันจะหมุนตามนะครับ ล็อกไว้ โอ้ย ต้องคลายออกหมดนะครับ ก็ใส่เข้าไป เอากดครับขันเข้าไป ขันล็อกครับ ลองกันเลยครับ ลืมเสียบปลั๊ก ตัดก็จะประมาณนี้นะครับผม จะมาทดลองขัดกระดาษทรายดูนะครับ ต่อไป ก็ถอดออกก่อนครับ กระดาษทรายจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอาแบบนี้ ใส่เข้าไปก่อนครับ นี่ เหมือนเดิมครับ กดออก ขันดูครับ พอขันแน่นแล้วก็ ลองดูครับที่นี่ ขอนี้ออกก่อน ครับเรา ตุ่มแถวๆนี้ออกลองดูนะครับ ออกแล้วครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ครับผม ก็จะ ประมาณนี้ครับผม ครับก็จะเป็นความสามารถของเจ้าตัวนี้นะครับเบื้องต้นนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ